ทนายสายหยุดเปิดปมเอกสารปปงปลอม เช็คเวย์ ห้า ใบ นานาโกงเพื่อนยังไง อัปเดตสุดฮอต หนึ่งถึงห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆ กลับมาอีกแล้วจ้า ดราม่าคดีนานาไรบีนา ที่เพิ่งร้อนฉ่าแบบ non-stop หลังโดนปสบบุกจับคาบ้าน คราวนี้โฟกัสปมหลักที่ชาวเน็ตกรี๊ดลั่น ทนายสายหยุด ทนายปาเกียวคนดัง ออกมาโต้แย้งแบบดุเดือด เรื่องเอกสารปปงที่อ้างว่าบัญชีโดนอายัดแต่จริง ๆ ปลอม และเช็ค ห้า ใบของสามีเวย์ ไทเทเนียม ที่นานาเอามาใช้หลอกเพื่อนประวิงเวลา เงินหายเกือบ สองร้อย ล้าน เราไม่เมาส์มอยนะ แต่รวบ fact ชัดๆ จากข่าวบวก X ทวิตล่าสุด ผสมกระแสสังคมแบบรอๆ แบ่งฝั่งให้ดูชัด แล้วปิดด้วยวิเคราะห์แนวโน้มว่าดราม่านี้จะ peak ยังไงต่อ ไปลุยกันเลย สนุกแน่ ใครอ่านจบแล้วคอมเมนต์วิเคราะห์เพิ่มได้นะ fact สุดช็อก อะไรเกิดขึ้นบ้างไทม์ไลน์เร่งด่วน หนึ่งถึงห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า หนึ่งทคทนายสายหยุดเคลื่อนไหวแรก ทนายสายหยุด นายสายหยุดเพ็งบุญชู พานานาไรบีนา plus เวย์ ไทเทเนียม ไปยื่นหนังสือมอบตัวที่กกสี่ปอส กองปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา แต่ตรอรับแค่หนังสือไม่รับตัว เพราะนอกเวลาราชการ plus ยังไม่ใช่ผู้ต้องหาเต็มตัว ตามกฎหมายตรอควบคุมตัวได้ถ้ามีหมายจับเท่านั้นทนายโพสต์ เฟซบุ๊กโวย ไม่อยากให้ตรอเหนื่อยออกหมายจับ แต่พาไปรอตั้งนานไม่รับ พร้อมแชร์เอกสารยืนยันลายเซ็นรอตทรับหนังสือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที สามทค ปอศ บุกจับนานาคาบ้าน เช้ามืด ปอศ บุกบ้านนานาย่านพระโขนง จับข้อหาฉ้อโกงประชาชน บวกพรกกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกง โทษจำคุก ห้าถึงสิบ ปี ยอดเสียหายตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท จากผู้เสียหายหลักอย่างเจนี่ ข้าวโพด ต้นหอมเอตสตราทนายสายหยุดโพสต์ซัดหนัก ตรอบุกจับเพื่อสร้างผลงานเหรอ เรามอบตัวไปแล้วตรอชี้แจงย้ำ ทนายไปคนเดียว นานาไม่มา บวกหมายจับเพิ่งขอเมื่อสองทค หลังผู้เสียหายแจ้งเพิ่ม ทำมอบตัวก่อน ตรอไม่มีอำนาจควบคุม เพราะยังไม่ใช่ผู้ต้องหา ฟทค เปิดโป๊ะเอกสารปปง plus เช็คเว ทนายฝั่งผู้เสียหายไม่ใช่สายหยุด ออกมาแฉในรายการโหนกระแส plus พี พี ที วี นานากุเรื่องบัญชีโดนปปง สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน อายัด freeze หลายเดือน แสดงเอกสารปลอมให้เพื่อนดู พิมพ์เจือจางเหมือนดึงจากเน็ต แต่ผู้เสียหายอย่างข้าวโพดไปเช็คเองกับปปง ไม่เคยอายัดจริง โป๊ะแตกอีก สลิปโอนเงินในไลน์ที่นานาแชร์ให้ดู อ้างโอนไปลงทุน เลขอ้างอิงเหมือนกันหมด แค่เปลี่ยนเวลา plus ยอดเงิน เท่ากับปลอมชัดๆ ส่วนเช็ค ห้า ใบ มูลค่า สองร้อย ล้านบาท นานาเอาเช็คเปล่าของเว สามีมาเขียนเอง ลายมือตัวอักษรไม่ใช่ของนานา แต่เซ็นชื่อเว ด้วยลายมือนานา เขาโพสต์จำได้เพราะสนิทมานาน อ้างเอาไปลงทุนคืนดอกเบี้ยสูง แต่จริงๆ ประวิงเวลาไม่ให้ทวงหนี้ เงินเอาไปใช้ส่วนตัวบวกธุรกิจล้ม ทนายสายหยุดโต้ นานายอมรับผิดบางส่วน แต่เอกสารพวกนี้เพื่อนเข้าใจผิดเอง ยืนยันนานาเวไม่ได้หย่า ข่าวลือจากดาดาวรินดา และยื่นประกันตัวนานา หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำเร็จศาลให้ประกันห้ามออกนอกประเทศ ห้า ธันวา อัปเดตล่าสุด นานาปฏิเสธทุกข้อหา ขอให้การในศาลไม่พูดตอนสอบสวน ตอรอยึดแฟลชไดรฟ์นานาอ้างของเว จะเปิดดูสัปดาห์หน้า บวกออกหมายเรียกเวมาสอบปากคำ ยังไม่เจอเส้นเงินถึงเว แต่เช็คโยงเขา ยอดเสียหายอาจพุ่ง เพราะผู้เสียหายใหม่โผล่บางคนกลัวเพราะเป็นเพื่อนสนิท ทนายสายหยุดโพสต์ภาพคู่กับนานาหลังประกัน ทนายต้องปกป้องลูกความแบบองอาจ สิทธิผู้ต้องหาไม่มีใครเลยนอกจากเรา สรุป fact สั้นๆ นานาโดนจับเพราะหลอกยืมเงินเพื่อนลงทุน รีสอร์ทค่ายเพลง แต่เอาไปใช้ผิด พร้อมเอกสารประวิงเวลา เช็คเวคือจุด peak ที่โยงสามีเข้าเคส ทนายสายหยุดสู้เพื่อลูกความแบบ full force แต่ฝั่งผู้เสียหายแฉหลักฐานแน่นปึก กระแสสังคมร้อนระอุ ชาวเน็ตแบ่งฝั่งชัดเจนจาก X บวก Facebook ล่าสุด สี่ถึงห้า ทค ดราม่านี้ไวรัลหนักบน X ทวิตเก่าแต่ฮิต บวก Facebook ชาวเน็ต mention Hashtag นานาไรบีนา Hashtag ทนายสายหยุดกว่า ห้าสิบเค ครั้งใน สอง วัน กระแสส่วนใหญ่โกรธนานาแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่มีฝั่งเห็นใจผุดขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ neutral ชมทนาย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เราสรุปแบ่งฝั่งแบบไม่ bias นะ ฝั่งโห่ใส่นานาผู้เสียหายฮีโร่ mainstream เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ชาวเน็ตกรี๊ดโกงเพื่อนสนิท สองร้อย ล้านยังกล้าปฏิเสธ เอกสารปลอมขนาดนี้โดนจับสมควรแล้ว หลายคนแชร์คลิปข้าวโพดเล่าโปะเช็คเว น่าสมเพชสามีโดนดึงหรือไง เวบริสุทธิ์ใจเหรอ ชมทนายฝั่งผู้เสียหายเก่งมาก แชร์ละเอียดยิบไม่ให้loophole ตัวอย่างโพสต์ไวรัล เห็นใจคนถูกโกงมากกว่า เห็นใจคนโกงทำไม ให้โอกาสหาเงินคืน แล้วถ้าหมดหนี้แล้วโกงอีกล่ะ หลายคน ห้าร้อย บวกจาก at tiffany underscore เก้า member กระแสนี้แรงเพราะโยงเซเลบโกงเงินเพื่อน ใครๆก็กลัวโดนหลอกบ้าง ฝั่งเห็นใจนานาบวกโจมตีตอรอ เพื่อนมินนอแต่ดัง สิบถึงสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีกลุ่ม niche post เพื่อนทิ้งหมดตอนลำบาก ควรให้โอกาสคืนเงินนะ ธุรกิจล้มปกติ หรือตอรอบุกจับเพื่อเรตติ้ง ทนายสายหยุดพูดถูกร้อยเปอร์เซ็นต์มอบตัวไปแล้วยังไม่รับ ชอบแชร์โพสต์ทนายสายหยุด ทนายฮีโร่ปกป้องสิทธิผู้ต้องหาแบบเท่ แต่โดนสวนยับ เห็นใจคนโกง ลองโดนยืม ห้า ล้านเงินลูกสิ ตัวอย่างโพสต์จาก at dear you my j สังคมไทยเห็นใจคนผิดมากไป โดนจับมันแฟร์แล้ว Replies ร้อนร้อยบวก ฝั่ง neutral slash วิเคราะห์กฎหมาย ชิวๆแต่ insightful ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ชาวเน็ตสายลึกชอบถก ทนายสายหยุดสู้ดี แต่กฎหมายชัด มอบตัวก่อนหมายจับยังไม่คุมได้ หรือเวโดนเรียกสอบแน่ แต่ถ้าไม่รู้เรื่องคงรอด โพสต์จากแอดตนปฏิวัติ ทนายรุ่นพี่ เอกสารปลอมเยอะ คดีไม่เปลี่ยน แต่ซ่อนทรัพย์นี้สิ ระวัง Likes ยี่สิบหก Repost สิบเอ็ด โดยรวมชาวเน็ตไทย bias ไปทาง justice for victims แรงสุด มีมนานาหลอกเพื่อนแบบโปรไวรัล แต่ทนายสายหยุดได้fanbase ใหม่จากสไตล์ปากร้ายแต่จริง วิเคราะห์สถานการณ์ แนวโน้มดราม่าจะ peak ยังไง มุมมอง Expert Social เฮ้ย ดราม่านี้ไม่ใช่แค่คดี แต่เป็น case study สุดพีคของเซเลบโกงเงินเพื่อนในไทยปี สองพันยี่สิบห้า จากมุมนักสรุปดราม่าแบบเรา สถานการณ์ตอนนี้ คดีเดินหน้าแรง นานาปฏิเสธหมด แต่หลักฐานแน่น สลิปปลอม เช็คเว เอกสารปปง สัปดาห์หน้าศาลนัด บวกเวโดนเรียกสอบ ถ้า flash drive มีข้อมูลโยงเว เช่น รู้เห็นการใช้เช็ค คดีอาจขยายเป็นครอบครัวโกง ยอดเสียหายพุ่ง สามร้อยถึงห้าร้อย ล้าน ถ้าผู้เสียหายเงียบๆโผล่เพิ่ม จาก pattern เพื่อนสนิทกลัวเสียชื่อ ทนายสายหยุดสู้ต่อแน่ แต่ถ้าศาลไม่ให้ประกันรอบสอง ดราม่าจะระเบิดหนัก กระแสสังคมจาก sympathy สู่ backlash ตอนแรกเห็นใจนานาเพราะเพื่อน สามสิบ ปี แต่หลังแฉโป๊ะ ชาวเน็ตหันโกรธเต็มๆ โซเชียลจะกลายเป็น witch hunt ต่อเซเลบดูจาก hashtag MeToo ไทยเก่า แนวโน้ม มีมบวกบอยคอตสินค้านานา ถ้ามี บวกคลิปสัมภาษณ์ผู้เสียหายไวรัล X จะฮิตยิ่งกว่า TikTok ฝั่งทนายสายหยุดอาจดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์กฎหมาย แต่เสี่ยงโดนแบนถ้าพูดแรงเกิน Impact กว้าง เตือนใจวงการบันเทิง ดราม่านี้จะเปลี่ยนวัฒนธรรมยืมเงินเพื่อนในเซเลบไทย ทุกคนจะเช็ค background ก่อนลงทุน แนวโน้มใหญ่ ผู้เสียหายรวมกลุ่มฟ้องแพ่งคืนเงิน อาจได้ ห้าสิบ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้านานาขายทรัพย์ และเวย์ถอนตัวจากวงการชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงดราม่า ถ้าคดีจบดีนานาคืนเงิน อาจ redemption arc แต่ถ้าลากยาว end career ชัดๆ สังคมไทยชอบ justice porn แบบนี้แหละ ดราม่าจะร้อนไปถึงปีหน้า เอาสรุปแบบนี้ล่ะเพื่อนๆ Facts ชัด กระแสเดือด วิเคราะห์ให้คิดต่อ ถ้าดราม่าพลิก เช่น เวย์สารภาพ เรามาเมาส์กันใหม่นะ ใครเป็นฝั่งไหน คอมเมนต์เลย